จะกลับมาอีกครั้งเลยอ่ะสวัสดีทุกคนครับ เหมือนปรากฏการณ์ปิดเทอมจะกลับมาอีกครั้งเลยอ่ะโผมสั่นคึกคืนมากเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับเข้ามากดเคาะหัวใจด้วยนะครับ เป็นไงครับขาตั้งกล้องของผมเท่ไหม <laughs> คนยังเยอะไหม จะบอกว่ายังไงอ่ะทีแรกอ่ะคนเริ่มน้อยแล้วแต่วันเนี้ยเหมือน น้องๆแบบ ปิดเทอมแล้วเหรอ อย่าเพิ่งนะยังไม่ทันได้พักเลยนะครับ น้อยหมูเด้งโตแล้วจะโตมากนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ ปรากฏการณ์ปิดเทอมจะกลับมาผมยังไม่ได้พักเลยทุกคน <laughs> ตั้งแต่หมูเด้งเกิดมา ได้หยุดเท่าไหร่นะมีงาน <laughs> มีงานสัมภาษณ์อะไรเงี้ยอยากให้บันทึกรายได้มันไม่ได้ครับขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนเข้าใจด้วยครับผม ฝากฝากขอฝากขอพอไปเพื่ออะไรบอกพอสมมติหัวใจเยอะๆคนดูก็พุ่งเลยโหตู้เต็มจอเลย ขอบคุณน้องขวัญครับขอบคุณสวัสดีครับผมครับ ขอบคุณครับขวัญครับผม พี่ๆชาวต่างชาติเราน่าจะนอนกันแล้วครับตอนนี้เขาเขาบอกว่า เวลาเขาเลื่อนหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ พี่เล็กเก้า ไปสัมภาษณ์พี่เขาดีไหมครับไม่เอาดีกว่าดูหมูเด้งดีกว่า ยังไม่นอนเขาดูจากสตูดิโอกันอยู่เอ้าผมไลฟ์แล้วทำไมถึงไปดูจากสตูดิโอครับไม่ถึงไม่เข้ามาดูที่เนี่ยเป็นไงล่ะ เชื่อเถอะเสาร์เนี้ย <laughs> เสาร์เนี้ยสวนสัตว์แตกแน่นอน นิกสายเปย์ ผมไปมาวันจันทร์ตอนที่พี่โอ๊ตกับพี่ฟองมาพี่ไม่ได้พัก หน้ากล้องหน้ากล้องเขาพูดอย่างเงี้ยหลังกล้องพูดอย่าง ค่ะมีคำว่าพี่ไหมลืมแล้วน่าไม่ใช่น่าจะเบนพ่อหมูเด้งนะครับฝากติดตามด้วยนะ พี่ตงเหน่งตงเหน่งคืออะไรพี่ตงเหน่ง พี่ตงเหน่งกับยังพี่ตงเหน่งคือใครอ่ะ ฝากติดตามช่องเบนซ์พ่อหมูเด้งด้วยนะครับผมจะเอาไว้ปักตะกร้าสินค้า <laughs> ตอนนี้ยังคนยังไม่ถึงพันนะครับ อ๋อพี่ตงเหน่งคือพี่ละเก้าชื่ออะไรนะครับพี่ตงเหน่ง พี่ละเก้าเขาเป็น เอฟ ซี หมูเด้งนะเป็นด้อมหมูเด้ง ปรากฏการณ์ปิดเทอมกำลังจะกลับมาแน่นอน เบนซ์พ่อหมูเด้งนะครับฝากติดตามด้วยชื่อเบนซ์พ่อหมูเด้งนะครับคนดูเอ้ยยังไม่มีคลิปนะครับเพราะยังยังไม่ได้มีวันหยุดที่จะไปถ่ายคลิปเลยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้มีวันหยุดที่จะพาไปไหนเลยพรุ่งนี้เป็นวันหยุดก็เหมือนจะเข้าไป ประชุมที่กรุงเทพแล้วก็ วันศุกร์ก็มีงานที่สวนสัตว์อีกนะครับ คือแบบ เมื่อไหร่เราจะมีคลิปลงช่องก็ไม่รู้นะครับช่องเบนซ์พ่อหมูเด้งฝากติดตามไว้ก่อนนะ จะเป็นช่องที่ทำโอ้พลิกกล้องไม่เป็น เป็นถาดเลยเหรอเดี๋ยวดูนะครับนี่ต้องนอนแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เราจะ หลายๆคนก็อาจจะรู้เราจะไลฟ์กันแค่หมูเด้งกินหมดแล้วเรา โจน่ากินหมดนะไม่ใช่หมูเด้งกินหมดโจน่ากินหมดเราก็จะปิดไลฟ์เพราะว่ามันไม่ต้องเฝ้าลิงแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วนะวันนี้มีล้างบ่อขาหมูนะครับอาบน้ำ อาบน้ำด้วยเครื่องฉีด <laughs> อาบน้ำด้วยรถดับเพลิงนะครับวันนี้ล้างบ่อขาหมูสวัสดีพันสี่ร้อยคนนะครับ ฝากกดเข้าใจด้วยครับผม <laughs> หมูเด้งหันหน่อยแล้ว หันให้น้องๆดูหน่อยที่วางที่วางกล้อง อันนี้คือที่นั่งผม เป็นโต๊ะทำงาน กับระดับดาราร้อยล้านที่ค่อนข้างจะแบบ สมถะมาก <laughs> แล้วก็มี นักท่องเที่ยวอีกประมาณ สี่สิบห้าสิบคนให้กำลังใจเราอยู่นะครับ ให้กำลังใจแล้วก็ดูหมูเด้งเป็นการทำงานที่กดดันนะ คุณคิดว่าการเลี้ยงสัตว์จะเป็นงานที่กดดันเลยปะ ลองเข้าไปดูในสตูดิโอได้นะครับว่าผมจะขอบคุณ มากๆทุกคนนะครับ คอมเมนต์รันไวมากครับผมอ่านไม่ทัน ผมจะอ่านทันของขวัญที่แบบว่าขึ้นใหญ่ๆนะครับเฮ้ยเราเล่นเราเล่นขอบคุณที่คุณเทียนเทียนครับของขวัญครับ ผมจะอ่านทันแต่ของขวัญที่ขึ้นใหญ่ๆ โชว์สติกเกอร์เยอะอย่าไปโชว์ครับเดี๋ยวเขาก็สมัครติดตามกันเต็ม คนที่เป็น subscriber จะมีสติกเกอร์ให้เล่นด้วยนะครับ เฮ้ยวันนี้ผมนั่งแบบ เหมือนเมื่อคืน จัดเต็มมาไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเขินผู้ชมเท่าไหร่นั่งอยู่ข้างๆหมูเด้งเลย แล้วก็มีคนดูอีกประมาณสี่ห้าสิบคนนะครับ ดูหมูเด้งโจน่า อ้าว โจน่า แบ่งเด้งมั่งเด้ง ไอมิกัญญาแอนหมูหวานอ่าไอ กัญญากับหมูหวานโอเคเดี๋ยวจะลงคลิปให้นะครับใคร ใคร อะไรนะเขาบอกว่าคิดถึงกัญญากับหมูหวาน คือช่วงนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปตัวอื่นเลยเพราะว่าพอผมล้างบ่อหมูเด้งเสร็จปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บทำอะไรเสร็จแล้วเลยนี่เดี๋ยวจะหน้าแล้วจะปิดไลฟ์แล้ว เราไลฟ์กันมากี่นาทีครับ มาไม่ทันคุณไม่รู้ ชั่วโมงกว่าแล้วมั้ง ฝากติดตามด้วยนะครับเออหนึ่งหนึ่งพันแปดร้อยคนผมฝากติดตามช่องเบนพ่อหมูเด้งนะครับจะเป็นช่องที่ผมเอาไว้รีวิว เรื่อยเปื่อยวันหยุดนะ แต่มันจะมีคลิปแค่ตอนที่ผมวันหยุดเท่านั้นนะเพราะ ตอนนี้ยังไม่มีคลิปเลย <laughs> มีสามคลิปเป็นคลิปปลูกผัก ใครดูชั่วโมงกว่าพี่ละเก้าครับพี่ละเก้ามาตั้งแต่เช้าแล้วมาก่อนที่ผมจะทำความสะอาดบ่อ มาตั้งแต่ มาตั้งแต่แปดโมงนิดๆนะครับตอนนี้เท่าไหร่แล้วล่ะชั่วโมงแต่ก็จะไม่ได้แบบว่า อะไรอ่ะ นอนแล้วอ่ะหมูเด้งนอน อันนี้ใกล้นอนแล้ว คนหายหมดแล้วครับหมูเด้งใกล้นอนแล้ว คนจะเยอะตอนที่หมูเด้งอาบน้ำนะ ได้ถ่ายรูปกับผอพี่เบนน่ารักมากอุ้ยขอบคุณครับถ่ายตอนไหนครับขอโทษทีนะบางที ผมก็จำทุกคนไม่ได้นะครับรูปโปรไฟล์มันเล็กมาก มาทำไมอ่ะ มาทำไม ผมก็ใช้กางเกงยีนเลย พังเป็นตัวตัวไป หมูเด้ง อ่ามาไหมครับ